อันนี้เสื้อตัวอย่างนะครับ ตัวใหญ่มากเนาะอันนี้ในหุ่นยังมีเสื้ออีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ยังดูเป็นหลวมๆเลยนะครับ อันนี้เป็นงานตัวอย่างนะงานแบบจะไปดูตัวอย่าง โดยประมาณนี้กระเป๋าก็จะประมาณนี้นะครับเอาเข้าเอาออกได้นะ จะทำเป็นกระเป๋า แบบดึงเข้าดึงออกได้นะครับ กระเป๋านะ จะทำแบบนี้นะครับ เป็นลิ้นนะตัวนี้นะ นี่นะครับ ใส่เข้าไปด้านในก็จะมิดนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เนาะเราไป ถ้าเราจะไปใช้เราก็ต้อง ดึงออกมาอย่างนี้นะครับนี่มันมันเป็นลิ้นนะตัวนี้เขาเรียกว่า ทำง่ายๆนะตัวนี้นะครับนี่ นี่แบบนี้มันจะเก๋ไก๋เป็นสไตล์แบบใช้ได้ทั้งแบบ ในแบบที่เราต้องการใช้ในงานหรือว่า จะไม่ได้ใช้ในงานแต่มันก็เอาเข้าเอาออกได้ง่ายๆนะครับ อันนี้แค่ยัดเข้าไปนะ อันนี้ก็จะมีวิธีการทำแบบนี้นะครับนี่ มันจะอันนี้มันดูแล้วเหมือนกับไม่เห็นกระเป๋าบนเลยนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวจะทำแบบนี้นะ พอเวลายัดเข้าไปด้านในมันก็ต้องมิดนะครับ ตัวนี้นะ เนี่ย มันจะใส่ง่ายๆเองนะครับเนี่ย แต่เราจะเย็บตัวนี้ให้มันต่ำกว่ากระเป๋ากระเป๋าประมาณสักสามขีดนะครับ เนี่ยมันก็จะมิดพอดีนะเวลาเรายัดเข้าไปนะครับ เวลาเราไม่ได้ใช้งานเนาะแต่เวลาเราจะใช้งานเราก็ดึงตัวนี้ออกมานะนี่กระเป๋าเป็นกระเป๋า เรียกว่าเป็น ปิ้นเข้าปิ้นออกได้นะครับ คือกระเป๋าโลโก้ก็จะประมาณนี้มันจะดูดีกว่า แบบปักนะครับ มันใช้ได้ทั้งสองงานเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสือตัวใหญ่มากนะครับเนี่ยอกสี่สิบแปดนะครับ เกือบ หุ่นเนี่ยมันอก อกอกสามสิบแปดนะ ใหญ่กว่าหุ่นประมาณสิบนิ้วนะครับ เห็นไหมเสื้อนะดูแล้วมันจะโลงเหลงเลย ขนาดมีเสื้อตัวหนึ่งด้านในนะครับนี่ ก็ยังโดยประมาณนี้นะนี่เป็นเสื้องานแบบนะครับ จะไป โชว์ลูกค้านะครับ นี่เป็นตัวอย่างเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ทำให้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเนาะ จะส่งให้วันนี้นะครับ โอเคนะครับ งานตัวอย่างเนาะ ทางภาคเหนือนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ นี้ด้านในมันจะเป็นสาบโค้งธรรมดาไม่ได้กุนสาบนะครับไม่ได้ดำน้ำนะ มันเป็นเสื้อธรรมดาทั่วไปนะครับ เสื้อสูทสากลเนาะเป็นงานสไตล์คนไทยนะครับ นี่นะไม่มีกุนนะครับ แต่เราจะมีกระเป๋าในสามใบนะ นี่นะครับสไตล์ที่เราทำเนาะ แต่ถ้าเป็นงานสไตล์ยุโรปมันก็จะมีกุนดำน้ำไข่ปลาด้านในสาบโค้งนี่นะครับ แต่อันนี้ไม่ไม่เขาไม่กุนนะก็ก็จะประมาณนี้นะครับ เสื้อจะออกมาโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นงานตัวอย่าง ที่เขาจะไปให้ลูกค้าดูนะนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ งานตัวอย่างเสร็จแล้วนะครับ วันนี้จะส่งวันนี้นะ